สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาดการ์ตูนผี ซึ่งหลายๆคนน่าจะได้วาดเนาะ มันใกล้ฮาโลวีนละ เผื่อเป็นไอเดียให้นะครับ การ์ตูนผีของเราก็วาดไม่ยากเลย ให้เรานะครับ ขีดเส้นโค้งเป็นตัว U เอียงๆ ปึ๊บ แบบนี้ ตามด้วย โค้งๆแบบนี้ เป็นคล้ายๆคลื่นน้ำ นี่ แล้วก็ตามด้วย ลูกกระตาเล็กๆ เมื่อกี้เราขีดตรงนี้มันพลาดเนาะ เราก็หาวิธีแก้ด้วยการเติมโบเข้าไป ปึ๊บ ปึ๊บ เนี่ย เป็นตัวการ์ตูนผีเสร็จแล้วนะครับ เราอาจจะใส่ปากเข้าไปด้วยก็ได้ แบบนี้ นี่ เห็นไหม ง่ายๆเนาะ สำหรับการ์ตูนผีนะครับ ก็จนกว่าจะวาเลนไทน์เนาะ เราจะมีไอเดียในการวาดการ์ตูนผีมาให้ได้เรื่อยๆนะครับ เป็นผีแบบน่ารักน่ารักนะครับ ปีนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ ใครอยากได้ผีอะไรแนะนำลงที่คอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับ สวัสดีครับ